สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปพบกันใหม่น,น้อมืองดีกอากาศดีดีได้เอาดอกไม้นะเอาดอกไม้มาครับเซงถึกเซงเด็ดดอกไม้ก็ลืมตายมาแล้วทรงสามเดือนโซนแล้วนะ้องมิตรฝุน กาศบ่ค่อยดีฝนนี่ก็ตรงนี้มันก็เดี๋ยวสิทําความสะอาดเนาะนําใบมันเนาะทุกคนเบิ่งงามนั้นก็ตู้เทเนาะกาตัวนั้นเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เปลี่ยนกระถางเพราะว่าซื้อตอนต้นน้อยๆแล้วมาเพาะนเนาะ กบข่อยงามโบถึกเด็ดเลยบบมีเสน่หเด็ดเลยทำความสะอาดเสร็จดอกเสร็จกระถางแล้วเนาะก่อนจะเสร็จให้ทุกคนมาเบิ่งกันนะก่อนไปบิ่งคลิปกับขอฝากกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หเด้อพี่น้องฝากกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจนะสาวเราคำม้วนยู่ต่างแด่นรัก มีกําลังใกล้จะสร้างคลิปใหมให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนํากันอันนก็จะเป็นบริเวณนอกเฮือนเนาะอากาศดีถือว่าดีสุดๆลนี่ ซิทตกไม้แล้วแล้วก็สิไปได้ไปซื้ออาหารมาไว้เนาะอาหารอนนของอีเซียเ <หา S 1> นาะตลาดไปเห็นต,ตลาดอีเซียามาสรีทงกนินมันมืดนะมีมะเขือนะซีโ,โลไปรเราซิฮิตยำตุ๋กินเนาะนี่นนะมีซิงัวซื้อซิงัวมาเสร็จแล้ว

ซื้อมาหาหงหงนะหางหงเป็นกระปุ่นเป็นกระปุ่นเนาะกปุ่นจนพิมพ์นอันนี้จะติดแป้งติดแป้งข้าวเจ้าแป้งสิงคโปร์เนาะสิงคโปร์เอามาไว้กินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยเพราะมันมืดแล้ว ข้าวเจ้ามันปลาปลา,า,าทิพลุนปลาละปลาเด็กอันนี้สี่สี่อโลกวดนะกวดหนึ่งกวดน้อยอยนี่นะเอามาเป็นเมืองลาวมืดแล้วยังเหลือแตตูดิปเฮดเอานะเป็นกะปิ นี่ก็จะเป็นกระเทียมนะกระเทียมรุน่นในหอมหอมตัวนี้สี่อโลกวัวนะตัวนี้นะหัวน้อยๆเลยอันนี้เฉพาะหานอีเซียนนะนี่ก็จะได้เขา้าเข้าจ้าหอมมะลิถุงละห้ากิโลปีของปี 2, สองพันสเอ็ดนี่นะเป็นภาษาโสด สิบกิโลซื้อมาไว้กเก่ามันหม,นมดลวประมาณนีเฉพาะอาหารเอเชียนะประกอบไ้วไก่ของสุนัิไก่นี้เป็นเฉพาะอาหารเอเชียเนี่ก็เป็นเวลาสิบเอ็สิบสองสิบสองโมงย่างเทียงนเะนีมา หดไปเฉพาะซัมนี้เนาะอาหารหดไปหกสิบเก้ามาเเดี๋ยวเก็บโคง้งละสิมาเห็ดกินอีกเนาะอาหารกัดกิน่าเห็ดเนี่ยจะให้ทุกคนมาเบิ่งเด้อไว้หเนี่ยกินนั้นื้อนีเนาะ รีวิวใหเบิง้งอันนี้บมเมนต์ว่ามาอ้วนมาสู้อโโย่างเด้อพิพากษากันในนด้ขอโทษขออภัยเนาะมาให้ทุกคนเบิง้งว่าใช้ชีวิตประจําวันได่กินยังไงเนาะในช่วงโควิดประมาณนี้เราไม่เจาะหานกันกินซื้อเข้ามาส่งเฮดเวียกกรสิบวกินหลายแนะ่นอนเพราะว่าเฮดเวียกมันก็เมือ่อยช่วงนี้เราตุยต้ยขึ้นตุ้ยขึ้นน้ำหนักนะเพิ่มขึ้น

ชิ้นอะดูความบุกหน้านะ,ะมันแบ,บเข้มนเนี่ยล่ะใส่เกลือใส่ผงนัวนัวลายนัวลายน,นี่ไ่นสีอิวนะใ่ เมื่หนึ่งดับคมเข้มคมเข้มงซีนุงเอียดจากไ,กาได,ดไแไไ้แล้วเราะมนะใส่อเทิขัวไปจะไมเราจะใส่หอมอมป๊กนะหอมป๊กมีรส ทิ่ไทยทำโนโซนแป้งอันนีะใส่ได้แล้วก็เลือกเยอเลยนะนน,นะีเนียร์เลี้ันแ,บบแล้วเนาะขวดซีนนมล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นกระทะหม้อที่ว่าฮิตใส่แป้งอันแน้ะกะมีเขียงเขียงเลยนะเพื่อเพื่อเป็นการซซยหองเวลาเอาตรงนี้ซุป,ปมากาก็จะได้หอง ฟิล์มนะใส่ฟิล์มเอาเพราะมันสิยบติดเนาะเอาสิมาพันใส่กับอันเขียงนี่เนาะพันใส่นีโอมนี่เราไปเสิได้ทานน้ำมันอีกแบบหนึ่งประมาณนี้เนาะสมมุติแบบง่ายๆพี่น้องเท็ดกินมันเรื่อยตาม เอาแป้งมาเฮ็ดเหลี่เรียบรยย้อยแล้วก็ได้เอาน้ำมันมาทาอีกบักน,นึงเนาะเพื่อเอาแป้งลงมันบ่ติดนี่ก็มาเฮ็ดต่อไปเนาะนี่ก็สิเป็นตังตังเนาะให้มันฮน้อนใส่น้ำมันเนาะแล้วบ่ให้มันติด หลายหอกทบอกเขาให้มันบนอกง่ายนะของสูตรนะแบ่งปันเ็งนีนกะเขากะใส่น้ำเข้า,มามน,น,นะน,นัมันโบนนะปัญหาถ้ามันเค็มลายเกกะหอากะสามารถตื่นตื่มเป้งได้นะ มันกระบอกูส่วนนะพาะวาใส่กะเอาดเห็ดแล้วกะเอานะก็เยตีตรอดม้อสอาลมมอก็ต้องได้ลุมกระดนะพาเต็มมันนอนแล้วมันั้นไหนมันใส่เตียงห่แล้วมันลายเาก็เติมน้ำใหม่นะ cho mọi người ngon đó, cho nó xay. Bên này này nó nè cái nào ิปิดไปวีราม่นรจะมาควมประ immun, มาณ kind of นี้เาใส่ตัวไม้ไปมันเดือดมาวางโรนะคก็ใส่ถ่านเนาใส่เต้ค่ะ ใส่หม้อไ็ได้เนาะเปืนหม้อกัดหมอนะนักเทใส่เห็ดสบายนะสบายในประเทไปน่ครับสมาใส่ซีนจะคาับแทรใส่ซี

นี่ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็ใส่น้ำจิม้มน้ำจิม้มแบบน้ำจิ้มส้มหวานเนะนะาะงวยเจียวใส่พร้อมกินละเด้อนี่เด้อมาเด้อพีน่น้องเด้อเป็นกวนเนาะนี่รือว่าเขาปักมสสหม้ออ่ะภาษาไทยกับบางงูนเนาะถือว่าพิดศษกับควทษขออภัยเนาะนี่อาหารเวียดนามะอ เวลาไปกินกันเด้อนะพี่น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปนะเดีย๋ยวจะฝากกดไลค์กดแชร์กดตนะิดตามเด้อเราเป็นกำลังใจให้นะขอบใจทุกคนที่เข้ามาบึงคลิปนี้จนจบเด้อนะบ,บายยแล้วพบกันใหม่นะ